ดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำการใช้โปรแกรม nexto นะคะ ในหัวข้อใบสั่งซื้อนะคะ ขีด3ขีดเพื่อหาเมนูใบสั่งซื้อนะคะ กดทำการบวกใบสั่งซื้อนะคะ ในที่นี้สามารถเปลี่ยนวันที่ได้นะคะ แต่เราจะใช้วันที่นี้ เลือกแวตรวมในบาท แล้วก็เลือกเมนู Unspecified ค่ะ เลือกบริษัทที่เราต้องการนะคะ กดเพิ่มสินค้าและบริการนะคะ ก็จะมีสินค้านะคะ ให้เราเพิ่มจำนวนสินค้าเลือกสินค้าที่เราต้องการเลยนะคะ ทำแบบนี้ทุกรายการที่เราต้องการนะคะ เมื่อเพิ่มเสร็จแล้วให้กดลูกศรด้านบนออกนะคะ ทำการตรวจเช็คนะคะ หลังจากนั้นกดเซฟนะคะ ถือว่าทำรายการเสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ